สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นจากนิตยสาร 8 เทพ เลขเด่นจากนิตยสาร 8 เทพ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ที่เอามาให้ท่านผู้ชมรับชมในวันนี้ก็คือ คิดว่าเลขงวดนี้เลขเด่นงวดนี้คงจะเข้านะคะ คงจะเข้า ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมมาชม แล้วก็มาตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ ถ้าท่านชอบท่านก็เอาไปเสี่ยง แต่ก็พอประมาณนะคะ พอประมาณ เพราะว่างวดหน้าก็จะเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีก เลขเด่นเลขหน้าปกงวดนี้เด่น 8 3 นะคะ เด่น 8 กับ 3 ก็มี 85 82 ถ้าเด่น 3 ก็มี 35 แล้วก็ 30 เอามาให้ท่านพิจารณาเพื่อตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สาธุสาธุคนไหนเข้ามาชมก็ขอให้ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกลอตเตอรี่ ถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ได้นะคะ รางวัลที่หนึ่งก็ได้นะคะ เรามาดูเลขข้างในของนิตยสาร 8 เทพนะคะ ตัวเลขข้างในของนิตยสาร 8 เทพนี้ อาจารย์พนมทวนให้มาเด่น 9 นะคะ ก็มี 96 94 296 294 นะคะ ต่อไปเป็นอาจารย์เทพประทานพรนะคะ เทพประทานพร ให้มา 0 กับ 5 นะคะ 02 09 นะคะ ถ้ามา 5 ก็มา 15 แล้วก็ 75 นะคะ อาจารย์พนมทวนให้มา 9 นะคะ ประทานพรให้มา 0 กับ 5 นะคะ 0 กับ 5 ซึ่ง อาจารย์พนมทวนนั้นให้มาตรงกับเลข ไฮไลท์หน้าไฮไลท์ตรงนี้เลข8เทพ นะคะเป็นหน้าไฮไลท์ของ หนังสือเล่มนี้นะคะ8เทพ เด่น9นะคะเด่น9คงจะเป็นบนเนาะ แอดชอบตรงนี้แอดก็เลยมาวงไว้ให้ท่านผู้ชม พิจารณานะคะ นี่793มี92 93แล้วก็95นะคะ แอดก็จะพูด ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ท่านก็ฟัง เสียงกบเสียงเขียดด้วยนะคะเสียงอึ่งอ่างด้วยนะคะ อยู่แถวบ้านมีเยอะ เลข8เทพนั้นเด่น9นะคะเด่น9ส่วนเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้น เด่น2นะคะ มาดูชักใย เลขนะคะ ชักใยเลขเด่น8นะคะก็มี87 89แล้วก็80 287 289แล้วก็280ส่วนเลขล่างเลขท้ายสลากกินแบ่งนะคะเด่น7นะคะก็มี76 79แล้วก็70นะคะ เลข8เทพนี้น่าจะเอาไปเสี่ยงนะคะ มาดูช้างเผือกนะคะช้างเผือกนี้เด่น8นะคะเด่น8มี81 82แล้วก็83นะคะ ถ้าเลขท้ายก็เด่น7เหมือนกัน งวดนี้จะต้องมี7แน่นอนโดยเฉพาะ72 73นะคะ หรือจะเป็น71แต่ว่าแอดชอบ76นะคะ ชอบ7นะคะแล้วก็6ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เนาะเลขเป็นเลขพศเนาะ67 6776ต่อไปเป็นหวยรายวันนะคะ นี่คือหวยรายวันของหนังสือหวย8เทพนะคะ หวยรายวัน ท่านชอบเอาไปเสี่ยงหรือไม่ 38 นะคะ วันนี้ 38 วันที่แอดเอามาเสนอเป็นวันศุกร์นะคะ อันนี้ 27 นะคะ 27 28 หวยออกวันเสาร์นะคะ งวดนี้ หวยรัฐบาลออกวันเสาร์เนาะ เรามาวิเคราะห์เลข หน้าปกของ 8 เทพนะคะ สรุปแล้วแอดก็ชอบ 8 นะคะ ส่วนเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลแอดคิดว่าเป็นเลข 67 นะคะ เลข 6 นะคะ มา 100% มา 100% ก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ